สวัสดีค่ะฟรีสตูดิโอสตูดิโอนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีของคลิปนี้ก็คือการแจก wallet นะคะ ถ้าใครอยากร่วมเล่นเกม อยากร่วมกิจกรรม ลิงก์เดี๋ยวนุชปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะ เอ่อ มีตังเท่าไหร่ โอ้ย ตายชีวิต <laughs> มีน้อยแจกน้อย ค่อยๆแจก มีมากก็แจกมาก อ่ะ เดี๋ยวขอสร้างซองแป๊บหนึ่งนะ ขอแจกอยู่ที่ ยี่สิบบาทเหมือนเดิมนะคะ แล้วจำนวนก็คือ สิบเก้า คน มันจะต้องมีคนหนึ่งที่ได้ สอง บาท ถ้าใครได้ สอง บาทก็ดีใจด้วย การแจกมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะ ใครมาก่อนก็ได้ก่อน ใครมาทีหลังก็รอโอกาสหน้า หรือถ้าใครอยากได้อะไรที่มันเยอะกว่านี้ เดี๋ยวรอนุชได้เงินเยอะๆก่อน เดี๋ยวนุชจะหากิจกรรมมาให้เล่น อาจจะประมาณนี้นะคะ ก็ฝากช่องด้วยนะ มันนี่ออนไลน์ มีทั้งฟรีแล้วก็ลงทุน ส่วนฟรีสตูดิโอช่องนี้มีแต่ของฟรี ใครชอบแบบไหนก็กดติดตามแบบนั้น แต่ถ้าจะให้ดีก็กดติดตามทั้งสองช่องเลยนะคะ คลิปนี้มาแจก wallet แบบฟรีๆ โดยที่ไม่ต้องลงทุนก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ